ตอนย้อนปะตอนย้อนปะตอนย้อน ตอนย้อน ตอนย้อน
หื้ออาหารนกพิราบในบ้านแต่สร้างความเดือดร้อนหื้อคนอื่น เจ้าพนักงานท้องถิ่นสั่งห้ามได้ก่อเจ้า ข้อเท็จจริงในคดีนี้มีอยู่ว่า นางนกแก้วเป๋นคนใจ๋บุญ ชอบเอาเศษอาหารตี้เหลือจากก๋านเลี้ยงสุนัขมาโปรยไว้ในบริเวณบ้านของตั๋วเก่า เพื่อหื้อนกพิราบบินมากิ๋นเศษอาหารเป๋นประจ๋ำ แต่ขี้นกก็ได้สร้างความสกปรก และส่งกลิ่นเหม็นรบกวนจาวบ้านตี้อยู่ใก้เคียง แหมบ่ปอ ไลจากนกพิราบอาจเป๋นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคได้ จาวบ้านเปิ้นก็เลยไปยื่นหนังสือร้องเรียนตี้สำนักงานเขต ผู้อำนวยก๋านเขตในฐานะเจ้าพนักงานท้องถิ่น ต๋าม พ.ร.บ. ก๋านสาธารณสุข พ.ศ. 2535 ก็เลยมีกำสั่งหื้อนางนกแก้วเนี่ย หยุดก๋านหื้ออาหารนกพิราบ แล้วก็หื้อทำความสะอาดเก็บกวาดขี้นก บ่หื้อมีเศษอาหารตกค้างบนปื้น ริมรั้ว แล้วก็ฝาผนังรอบรั้วต่างๆ นางนกแก้วหันว่ากำสั่งดังกล่าวมันบ่ถูกต้อง เพราะเปิ้นหื้ออาหารในบ้านของเปิ้นบ่น่าจะเป๋นอะหยัง ก๋านออกกำสั่งของ ผอ. เขต เป๋นก๋านออกกำสั่งโดยปราศจากอำนาจ เพราะ ผอ. เขตเนี่ยมีอำนาจห้ามก๋านกระทำผิดเฉพาะในตี้สาธารณะและสถานประกอบก๋านของเอกชนเต้าอั้น เปิ้นก็เลยนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง กำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดตี้ อ 351/2553 คดีนี้ศาลเห็นว่าเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขได้ตรวจสอบแล้ว พบว่าบริเวณบ้านของผู้ฟ้องคดีมีเศษอาหารตกค้าง และก็มีขื่อหื้อนกเกาะ 6 ถึง 7 อัน ซึ่งมีนกพิราบเกาะอยู่บนขื่อจ๋ำนวนมาก ในขณะตี้นกพิราบบินเข้าออกเพื่อกิ๋นเศษอาหาร ก็ทำหื้อเกิดฝุ่นฟุ้งกระจาย แหมบ่ปอขี้นกก็ได้ส่งกลิ่นอับชื้นไปทั่วทั้งบริเวณบ้านของผู้ฟ้องคดีและละแวกใกล้เคียง พฤติการดังกล่าวจึงเป๋นเหตุเดือดร้อนรำคาญ และอาจเป๋นอันตรายต่อสุขภาพแก่ผู้ฟ้องคดี อีกทั้งผู้อำนวยการเขตก็มีอำนาจในก๋านออกกำสั่งห้ามบ่หื้อผู้ใดก่อเหตุรำคาญ หรือหื้อระงับเหตุได้ บ่ว่าจะเป๋นก๋านกระทำนั้นๆ จะอยู่ในตี้สาธารณะ หรือสถานที่ของเอกชน ต๋าม พ.ร.บ. ก๋านสาธารณสุข พ.ศ. 2535 ดังนั้น ก๋านตี้ผู้อำนวยก๋านเขตมีกำสั่งหื้อผู้ฟ้องคดีหยุดก๋านหื้ออาหารแก่นกพิราบ เพื่อระงับเหตุเดือดร้อนรำคาญ ก็เป๋นกำสั่งตี้ชอบแล้ว ศาลเปิ้นพิพากษายกฟ้องเจ้า